สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ วันนี้กำลังจะกลับบ้านแล้ว และตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน บะหมี่สมจิต
จงจอหอ
เฮ้อจงจอหอไม่ใช่ ขอบอกว่าร้านนี้คือพี่สาวบอกว่าคือบะหมี่เขาเด็ดมากแต่ รอนานมาก มากที่สุดในโลกตอนนี้รอประมาณเกือบชั่วโมงแล้วกว่าเนาะประมาณห้าสิบนาทีแล้วเพิ่งได้
ห้าสิบนาทีละ ธรรมดาป่ะมีเหลืองธรรมดาป่ะ
นี่ ให้ป๋าเลย นี่ คือมันน่ากินแต่คือทุกคนจะมีเรื่องกัน เพราะว่า มันไม่ไหวจะเคลียร์ คือ แต่ว่าโซดาต้องรีวิวเพราะคงจะไม่ค่อยได้มาแล้วล่ะ เพราะว่ามัน คือรอนานมาก เขาเคลียร์กันมากเขาเครียด เขาจะทะเลาะกันแล้ว
ตัวเองบะหมี่เหลืองเล็กก็ต้องให้ด้วยนี่มาก่อนไม่ได้เลย
คือรอนานมากแล้วคนแก่คนเกิดอะไรไม่ไหวเลย
เกียนมา เขาเกี้ยนครบแล้วเหลือบะหมี่เหลืองเล็กอ่ะ
แต่มันน่ากินจริงๆ มันมีแบบว่าเส้นแบบเป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนด้วยแต่ว่าพี่สาวบอกเส้นนี้อร่อย
มาเลยกลับได้ที่หลัง
อืม วางแต่อร่อย
นะ
คืออร่อย
มันละมุนอ่ะเส้นอ่ะ
มันละมุนเส้นมันละมุนนุ่มนิ่ม แล้วมีเกี๊ยวด้วย แต่รอนานมากถ้าเกิดใครสมมติว่าใครหิวมาห้ามมาเด็ดขาดมีเรื่องเพราะนี่บ้านโซดาจะมีเรื่องกันแล้วอะ
มีเรื่องเลยนะ
คือรอนานจนแบบ จะออกแล้วอะจะกลับแล้วอะไม่ไหวอะ เกี๊ยว ไม่ต้องปรุงเลย มันจะหวานหวาน
เออจะหวานหวาน
อืมเกี๊ยวก็อร่อย
แล้วอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เส้นมันอร่อย
คือแบบไม่ต้องปรุงอะชอบอารมณ์ประมาณนี้หวานหวานโอ้ยร้อนร้อนมือ
เอามาเลยพูดถึงว่าอะไร ได้แล้วได้แล้ว
ไปได้ยัง
ไอ้แห้งไม่ได้
จะมีเรื่อง กลัว
แต่ไม่เป็นถั่วเยอะ เขาแห้งไม่ถั่ว ตัวเองกินไม่หมดแต่ลองดูถ้วยด้วยกันไงเออมันไม่ถั่วเออ ที่เขาไม่ชอบถั่ว
เฮ้ยกวางมันมีมันมีเนื้อกุ้งด้วยเนี่ย
ใช่มันมีเนื้อกุ้ง หมดแล้วสองคนนั้น
อร่อย
แห้ง
เออกูไม่ต้องกินแล้วมั้ง
แม่แม่สั่งอะไรอ่ะ
มีเหลืองน้ำ
ใจเย็นแม่ อืม อร่อยดีอ่ะ แต่รอนานอ่ะ คือควรจะมาตอนที่ไม่หิว แล้วก็มารอหนึ่งชั่วโมงในการจะกิน เดี๋ยวแม่ค้าเขาทำนานมากเขาละเมียดมาก นานมาก คือแบบ
ลูกเหมือนแม่กัน
อืม
ต้องมารีวิวเพราะว่าคงไม่ค่อยได้มากินเพราะว่า เราไม่ไหว งานจัด สุดพลังเทอร์โบ อะไรอ่ะ เส้นเล็กแห้ง
แห้ง
ใครอ่ะ
ใครกินอ่ะ ใครกินอ่ะแห้ง
มีก็เอามาก่อนเลย
กินไปก่อนเลย
ให้แม่ก่อนเถอะ
รู้แล้ว
มี หรือมันจะแย่ ไปฮะ ไปดีกว่ากับร้านนี้ที่แบบ
เออแม่
รอนานสุดพลังทุกคนไม่ไหวนักเรียตอนนี้จะพูด คือทุกคนแบบ ไปดีกว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องละ จุ๊บ